สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็มาเจอแม่น้องเกศินีอีกเช่นเดิมค่ะ อาหารง่ายๆ คิดไม่ออกสไตล์แม่น้องเกศินี วันนี้คุณแม่น้องเกศินีนะคะ จะมาแนะนำเมนูอาหารง่าย ง่ายมากแต่แสนอร่อยค่ะ นี่เลยของเราจะพามาเมนู ไข่ทรงเครื่องของคุณแม่ค่ะ ไข่ทรงเครื่องวันนี้มีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ 1นี่ถั่วฝักยาวก็ได้ค่ะ แต่วันนี้คุณแม่ไม่มีถั่วฝักยาวใช่ไหมคะ คุณแม่ก็ใช้ถั่วญี่ปุ่นค่ะ ซอยเป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ อันที่สองก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ซอยขวางๆค่ะ และอันที่สามก็จะมีมะเขือเทศเพื่อเพิ่มสีสันและวิตามินซีเข้าไปค่ะ และลำดับต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือนี่วุ้นเส้นของเราค่ะ วุ้นเส้นของเราแช่น้ำอุ่นไว้ค่ะ ตัดเป็นท่อนๆ แช่น้ำอุ่นไว้นะคะ ต่อไปก็เป็นนี่ อันนี้ช็อตเด็ดของเราเลยค่ะ ก็คือวันนี้คุณแม่จะทำไข่3ฟองค่ะ และจะทำให้รสชาติแซ่บมากขึ้นอันนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือผงปรุงรสของเราค่ะ หลักๆของเราก็จะมีเครื่องนะ มีเครื่องปรุงนะเท่านี้ค่ะ แล้วเราก็นำเอามาใส่ในไข่เลยค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่จะนำนี่เลยค่ะ เอามาผสมกับไข่นะคะ อันดับแรกก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ในไข่ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไป เทลงไปเลยค่ะ ไข่ทรงเครื่องของเรานะคะ นี่อันนี้ อันดับที่สองก็จะเป็นถั่ว ถั่วอันนี้จะเป็นท่านผู้ชมอาจจะมีถั่วฝักยาว หรือว่าถั่วลันเตา หรือว่าถั่วญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ ซอยเป็นแว่นๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ของคุณแม่ก็จะเป็นถั่วญี่ปุ่นค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ ท่านผู้ชม ตามปริมาณจำนวนคนที่บ้านของเราค่ะ ถ้าบ้านของเรามีหลายคนเราก็ใส่ลงไปหลายฟองได้ค่ะ วันนี้ของบ้านคุณแม่เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ คุณแม่ก็2คนแม่ลูกเช่นเดิมค่ะ น้องเกศินีกับคุณแม่ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก็2คนก็3ฟองค่ะ นะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เพิ่มสีสันและวิตามินซีลงไปค่ะ ช่วยในการขับถ่ายนะคะ ทุกอย่างได้ค่ะ มีวิตามินซีหลากหลายเลยค่ะ นี่ ใส่รวมลงไปเลยค่ะ ถ้วยของคุณแม่จะดูเล็ก <coughs> จะดูเล็กลงไปขอประทานโทษค่ะ และแล้วก็มีนี่เลยค่ะ มีนี่เลย อันนี้คือเป็นวุ้นเส้นตัดท่อนไว้นะคะ ตัดท่อนสั้นๆไว้แบบนี้ค่ะ ตัดท่อนประมาณเท่านี้นะคะ จากนั้นคุณแม่ก็เอามาแช่น้ำอุ่นไว้ค่ะ แช่น้ำอุ่นไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะช้อนเข้ามาค่ะ ช้อนออกมาแล้วก็มาใส่ไว้ค่ะ ช้อนออกมาแล้วก็มาใส่ ค่ะ ช้อนดีๆนะคะ เนี่ยแล้วก็มาใส่ไว้ ใส่ลงไปในไข่นี่แหละค่ะ รวมเลย เดี๋ยวเราจะตี ไข่ และคุณแม่วันนี้จริงๆแล้วสูตรนี้นะคะ สูตรของคุณแม่นี่นะคะ จะต้องมีงาดำและงาขาวค่ะ แต่คุณแม่วันนี้ไม่ได้ไปตลาดช่วงโควิดนะคะ คุณแม่ไม่มีงาดำ ไม่มีงาขาวก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไม่ต้องใช้ เราใช้เท่าที่มีนะคะ สูตรประหยัดของเรา นะคะ ไข่ทรงเครื่องของเราแบบนี้นะ และแล้วเราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสของเราค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ คุณแม่ก็จะเทใส่ประมาณช้อนชาครึ่งค่ะ ประมาณนั้นนะคะ กะกะเอาค่ะ กะเอาใส่มากมันก็จะเค็มนะคะ แล้วเราก็ไปทานกับซอสพริกซอสอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเด็กก็จะทานด้วยซอสมะเขือเทศ ถ้าผู้ใหญ่แล้วก็เป็นซอสพริกของเราค่ะ อันนี้ของแม่ก็ใส่ผงปรุงรสแล้วเราก็คนค่ะ นะเสียดายงาขาวกับงาดำคุณแม่ไม่มีนะคะ ไม่ได้ไปตลาดค่ะ ช่วงนี้ แม่ใช้ วัสดุหรือว่าอุปกรณ์ที่มีอยู่ในครัวที่ วัตถุดิบที่มีอยู่ในครัวค่ะ เป็นวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วไม่ได้ไปซื้อค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นโควิดนะคะ ท่านผู้ชมก็คงทราบ ออกจากบ้านไม่ได้ ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ท่านผู้ชม เสียดายมากงาขาวไม่มี งาขาวงาดำโรยนะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม สูตรเด็ดของคุณแม่ง่ายๆ แต่แซ่บเวอร์นะคะ ทำไม่ยากเลย ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆ ถ้ามีเด็กอ่อนลูกอ่อน หรือว่าเด็กที่จะไปโรงเรียนด้วยแล้วก็เป็นอาหารจานด่วนได้เลยค่ะ ทำเร็วได้ค่ะ แต่อร่อยนะคะ อาหารจานด่วนของเราชนิดนี้ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เดี๋ยวนะคะ ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเข้ากันดีแล้ว ค่ะ ใส่ผงปรุงรสเรียบร้อย คลุกกันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป ทีนี้ก็มาดูทางนี้ค่ะ ขั้นตอนการผสมก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะเลยท่านผู้ชม คุณแม่ก็ขออนุญาตเปิดแก๊สก่อนค่ะ ก็จะเป็น ไข่จ้าก่อน อ๋อ คุณแม่ทีเด็ดก็จะใช้ นี่เลยค่ะวันนี้คุณแม่จะใช้น้ำมันหมูค่ะน้ำมันหมูของคุณแม่ ก็จะมีกากด้วยนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันลงไปติดกากหมูนิดหน่อย ให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ น้ำมันร้อนเสร็จเราก็จะเท ไข่ที่เราผสมเอาไว้นะคะ ผสมเอาไว้ เราจะทดสอบไข่น้ำมันเราร้อนยัง ยังเลยค่ะร้อนเริ่มนิดๆแล้วค่ะ ทีนี้ของคุณแม่จะใช้น้ำมันหมูนะคะ แล้วแต่บ้านท่านผู้ชมท่านใดมีน้ำมันอะไรก็ใช้ได้ค่ะน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ ของคุณแม่มีอย่างนี้น้ำมัน หมูที่เจียวเอาไว้ ก็ใช้น้ำมันหมูค่ะช่วงนี้เราก็จะเปลี่ยนมากินน้ำมันหมู เป็นอาหารเป็นน้ำมันของสัตว์แทนตอนนี้ เริ่มน้ำมันจะร้อนแล้วนะคะเสียดายมากเลยค่ะสูตรของคุณแม่สูตรนี้จะต้องมีงาดำและงาขาวด้วยนะคะ ใส่ลงไปมันก็จะทำให้รสชาติแล้วก็ดูสีสันน่าทานมากขึ้น แต่คุณแม่ไม่ได้ไปตลาดนะคะท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วยนะคะก็เลยไม่เต็มสูตรนะคะ สูตรของคุณแม่วันนี้ไม่เต็มสูตรค่ะ จริงจะต้องมีงาดำงาขาวใส่ลงไปมันก็จะดูมีสีสัน แล้วก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ น้ำมันของเราก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ น่าจะร้อนแล้วเทสอีกครั้งหนึ่งโอเคค่ะร้อนแล้วนะคะ แม่ก็จะเทลงไปเลยค่ะ เทแบบนี้แล้วก็เกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะเกลี่ยให้เรียบร้อย แล้วเนี่ยเราก็จะมีงาดำงาขาวโรยลงไปนะโอ้ยสวยงามมากแม่ไม่มีงาดำและงาขาวนะคะเช้านี้ ค่ะ ก็จะน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ตอนกลับนี่น่าจะยากหน่อยเนาะ เราจะต้องดูว่า เหลืองหรือยัง ขอดูข้างล่างหน่อย เริ่มเหลืองแล้วเนาะ เราก็เทใส่จาน นี่ค่ะ แล้ว ทำยังไงนะ <laughs> โอเค แล้วเราก็ นี่ค่ะโถ เทเลย ใส่ลงไปเลย นี่ก็จะสวยงามมากเลยค่ะ เราจะต้องเวลากลับต้องเทใส่จาน คว่ำในจานก่อนค่ะ ยากนิดนึงค่ะ ก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จ ค่ะ เช็ดน้ำมันที่หกเรียบร้อย แล้วก็จะไข่ทรงเครื่องของเราก็จะดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น เราก็จะใช้ไฟกลางนะคะเดี๋ยวไข่ของเราไม่สุก ค่อยดูไป อันนี้ไข่ทรงเครื่องของคุณแม่สูตรเด็ดเช้าวันนี้ก็ได้เสนอเมนูง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีค่ะก็เป็นเมนู ไข่ทรงเครื่องของคุณแม่สูตรก็ได้บอกตั้งแต่แรกไปแล้วนะคะจริงๆแล้วสูตรของคุณแม่สูตรนี้จะมีงาขาวและงาดำโรยหน้าด้วยนะคะแต่วันนี้เช้านี้คุณแม่ไม่มีนะคะก็ขอประทาน อภัยและขอโทษด้วยค่ะเราก็ทำง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะก็อร่อยได้ นะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ก็ทานดีมีประโยชน์เช่นกันค่ะ อันนี้เป็นเมนูง่ายเช้านี้ ขอแนะนำ นะคะท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ สามารถทำตามได้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามน้องเกศินีด้วยค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ